สาวเกาะสมุยหาเงินส่งดอกเบี้ยนอกระบบไม่ทัน บอกลาก่อนหายไปในคลอง เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกนาวี จิตบาน รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย ได้รับแจ้งจากนางสาวจิรัญญา อายุ ยี่สิบสาม ปี ลูกสาวของนางสาวจัญญาพรว่า แม่ของตนได้ส่งข้อความทางไลน์มาบอกลา ก่อนที่จะหายตัวไปบริเวณบันไดริมคลองลิป่าใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดคงคาราม ขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยค้นหา เพราะตนเองมีความเป็นห่วง จึงรายงานเหตุดังกล่าวต่อ พันตำรวจเอกกฤษนิธิทองทิพย์ รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี รักษาการราชการแทน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย จากนั้นได้เดินทางไปยังจุดที่ได้รับแจ้งบริเวณท่าน้ำวัดคงคาราม พร้อมด้วย พันตำรวจโทสุเมธสวัสดี สารวัตรปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเข้าตรวจสอบ ซึ่งได้พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้าสกูปปี้ สีส้ม ซึ่งเป็นรถที่นางสาวจัญญาพรเช่ามาจอด บริเวณท่าน้ำของวัด นอกจากนี้จุดดังกล่าว ยังพบรองเท้าสีน้ำตาลแบบสวมของสตรีถอดอยู่ บริเวณบันไดท่าน้ำของวัดคงคาราม เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้กระจายกำลังลงในคลองลิปะใหญ่ เพื่อเดินกระดานค้นหานางสาวจัญญาพรบุญเพชร หากจมน้ำตามที่คาดการณ์ โดยได้รับการสนับสนุนจากเทศกิจเทศบาลนครเกาะสมุย นำรถส่องสว่างมาอำนวยความสะดวกในการค้นหา โดยมีนายสามารถสามีคอยดูเจ้าหน้าที่ค้นหาภรรยาด้วยความเป็นห่วง โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ใช้เวลาในการค้นหากว่า สอง ชั่วโมง แต่ไม่พบผู้สูญหาย จึงได้ยุติการค้นหา ผู้สื่อข่าวได้สอบถามนางสาวจิรัญญาถึงชนวนเหตุที่เกิดขึ้น โดยนางสาวจิรัญญากล่าวว่า แม่ได้ไลน์มาหาเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ด้วยข้อความว่า แม่ขอโทษสำหรับทุกๆอย่างที่ทำลงไป แม่ฝากไม้แก้ไขให้ด้วยอันที่พอจะแก้ได้ อันไหนทำไม่ได้ก็ให้ปล่อยมันไป รถมอเตอร์ไซค์แม่ไปจำไว้กับคนชื่อเจด ที่เป็นแฟนกับคนชื่อเมย์ หนึ่งหมื่นบาท ครบกำหนดวันอังคารที่จะถึง อันนี้สำคัญ ถ้าพอไปเอาได้ ก็ไปเอามานะ และเอาทะเบียนรถไปจำนำไว้ที่เมืองไทย สาขาบ้านใต้ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ที่เช่ามา ฝากเอาไปคืนป้าแจ๋วด้วย ครบกำหนดวันที่ สิบสาม บัตรประชาชนแม่อยู่ที่นั่น แม่ฝากขอโทษทุกๆคนที่ต้องทำแบบนี้ ไม่มีทางเลือกจริงๆ แม่ขอโทษ รถจอดอยู่ตรงที่เขาลอยกระทงวัดลิปะใหญ่นะ
เออปกติแก ไม่แกไม่ค่อยพูดแต่วันนี้อยู่ๆแกทักเฟซมาว่าแกเครียดแกบอกว่าวันนี้แกอะหาตังค์หมุนส่งเขาไม่ทัน แล้ว
อืม
แล้วแกก็ถามเรื่องที่จะกู้ตังค์นี่แหละแล้วก็ทีเนี้ย เออช่วงสี่โมงสี่สิบแกทักมาว่า แกส่งอีเมลมาแล้วแกก็ถามว่าถ้าหนูจะเข้าเฟซเขาวันแชทยังอยู่ใช่ไหม เสร็จแล้วหนูก็เลยตอบว่าใช่แล้วเขาก็หายไป พอสี่โมงห้าสิบสี่เขาก็ส่งข้อความมามาแล้วเขาก็ไม่อ่านไม่โทรไม่รับอีกเลย
รายงานข่าวล่าสุดเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา เจ้าหน้าที่ได้พบตัวนางสาวจัญญาพร ซึ่งอยู่ในอาการเศร้าเสียใจบริเวณโค้งซันเซ็ต และญาติๆได้นำตัวกลับบ้านไปพักผ่อน เพื่อลดอาการเครียดจากปัญหาดังกล่าว
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน